เออ
ฮัลโหล
เอายัง
เริ่มเลยเหรอ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีคร
ครัับ
บ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับช่องเคชีนะครับ
เฮ้เช
วันนี้ก็จะเป็นการเปิดมิติใหม่ของช่องก็เลยดีกว่าอย่างนี้ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะมาแกะกล่อง
กล่อง
กล่องสุ่มไหม
ไม่สู้ unbox unbox unbox
ไม่สุ่ม เออ unbox
ของซื้อ
อ่ะ
กล่องซื้ออันต้องอธิบายก่อนดีกว่าว่ายังไง
จบ
เกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
อืม
พี่พวกเราเอาไปพวกเราไปเชียงใหม่กันมาใช่ไหมคะจากคลิปก่อนหน้านี้อ่ะสามารถขึ้นได้นะคะก็ไปดูได้ใครยังไม่ดูไปดูได้
อืม เออ เออ
อ่ะ
ซึ่งพอพวกเราไปเชียงใหม่เนี่ยมันจะมีร้านหนึ่งที่เชียงใหม่เอ่ออยู่ที่เซ็นทรัลเฟสเกี่ยวเป็น
อืม
ชื่ออะไรว่า
ร้านขาย figure เลย
บ้านกันดั้ม
บ้านกันดั้มใช่ใช่
อืม
อืม
ซึ่งเขามี figure ค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วนำเป็นตัวแทนนำเข้าในประเทศ แล้วเราก็เลยไปช้อปปิ้งมา แต่ว่าเราขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วของมันก็เลยแบบเยอะไปหน่อยก็เลยให้เขาส่งกลับมากรุงเทพ
อืม
อ่า
แล้วเราจะมา unbox กันว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
อ่
เออ
กล่องนี้ราคาหลักหมื่นนะคะทุกคน
า เอ
อ่า
อันนี้กี่คน
อ
ในเนี้ยจ่ายไปกี่คน
ในเนี้ย สองคน
จ่ายกี่คน
สองคน
เราว่าของของรวมกันมีสองคน
no spon เทป
เออ
no spon ไม่อะไร
นี้ no spon
ใช่ ไม่มีสปอนเลย
แต่
ของชอบส่วนตัวล้วนๆ
แต่สปอนเข้าได้
อ่ะ
เออ
ไหมคะ
ได้
โอเค
เบอร์ติดต่ออยู่นี่
เบอร์ติดต่อขึ้นตรงตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
เธอมี
เยอะขึ้นขึ้น
ก็ตรงนู้น
ขึ้นตรงนู้นขึ้นตรง
เยอะอ่ะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
นั้นด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะคะอ่ะให้ KHUN KISHI เปิด
ไม่พี่เมย์แก่เลย พี่เมย์แก่
อ่ะได้
อย่าเลย ต้อง insert ต้อง
โอ้ย
insert ไหม
ยัง
เอามาถือมาสิ
ไม่มีอะเนี่ย
เอาเหอะ
เอามือถือดิ
อ่ะยังไงเอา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 ยัง
เลียวไม่ไหว
นอนนอน
เอายัง
เลียวไม่ไหวใจเย็น
นอนไปเลย เอ
เอ
อ
อ
เออ
ๆแม่สุด
เออ
กินไปเลย
ระวังเข้าตัวนะ
โอ้ย
อุ้ยตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้ว เอาจริงปะอู้
อุ้ย ยังไม่เห็นอะไร
ยังแพ็คมาดีแพ็คมาดีแพ็คมา
ยัง
เออ
งดงาม
โอ้โอ้เบา
อ่ะอ่ะเริ่มจากของชิ้นแรกก่อนเลยก็คือ
อุ้ย แพ็คมาดีค่ะ ก็คือ
bubble
แล้วก็กระดาษน้ำตาลนะคะ ราคาน่าจะแรงอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ราคาขึ้น
เอ้ยต้องบอกก่อนว่าที่เราสั่งมาเนี่ยมันคือการ์ตูนเรื่องอะไร
มันมีหลายเรื่องในนี้มันมีหลาย
อ่าโอ
เอ
เรื่อง
เค
โอ้โห
เออ
อ
หลายเรื่องไปอีก
โอเคหลายเรื่อง
เออเรื่องหนึ่ง
หลายเรื่อง อ่ะ เป็นอย่างนี้
เฮ้ยแต่เขาแพ็คมา
อ่
เ
ดีนะ
า
ออ
อ่า อันแรก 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 อันแรกเนี่ย มันมาจากเรื่องจูจูตสึไคเซ็นซึ่ง
เฮ้ยคือรู้เลยเหรอคือแบบ
รู้ปุ๊บรู้เลย รู้เลยว่าเรื่องอะไรใช่ใช่ใช่มันเป็นโนบาระตัวละครเอ่อตัวเอกผู้หญิงหนึ่งเดียวในกลุ่มพระเอก
เห็นเลยเหรอดูออกเลยเหรอโหเยอะอะ
ซึ่งอ่า
เห็นสิ
เดี๋ยวก่อนทุกคนคืออะไรทุกคนคือแกะเออ
เออ อุ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้
อ่ะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นงานทำมือมันเป็นงานป๊อป
ว้าว อ่า
ซึ่งโนบาระเนี่ยคือคือจริงๆตอนแรกอะเราไม่ได้ชอบตัวละครผู้หญิงเลย พูดเลยนะจากใจเราสะสมตัวละครผู้ชายอย่างเดียว
เออ
เขาบอกว่ามันมีตัวเดียวในร้านนะครับ
อืม
มันหมดแล้วนะหมดหมดตัว
โ
อืม
นี้คือหมดเลยนะ
ห
จะเอาไม่เอาครับอืมใช่
keyword ตัวเดียวในร้านนะ
เอ๊ะ keyword สำคัญตัวสุดท้ายนะตัวเดียวนะ
ใช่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 ก็คือเป็นก็เลยเป็นโนบาระตัวนี้
หนึ่งเดียวในโลก
ซึ่งเป็นงานทำมือนะคะ
อ่
ว้า
เอ่อค่อนข้างจะ
า
ว
แบบว่าราคาหนัก
ไม่อยากตัว
เดี๋ยว insert
ตัวนี้ราคาหนัก
เออ ประมาณเท่าไหร่ตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้พันหก
อ่า
อ่
อ่า
อ่า
น่าค้นหา
ซึ่งอันนี้คือเป็นราคาของที่ร้านเขา
ใช่ใช่ใช่ค่ะที่
ใช
โอ่
ร้านเขา
ใช่
้
แต่จริง ๆ แล้วมีตัวที่แบบเซอร์ไพรส์กว่า
ใช่
ซื้อที่อื่นจะได้ราคานี้ไหม
อ่ะเราไม่รู้ตัวนี้ไม่ชัวร์เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเดียวในร้านเราก็เลยซื้อมาตอนแรกไม่ได้จะเอา
โอเคโอเค ก็เลย ซื้อเพราะคำว่าตัวเดียวในร้าน
เออ แฟนๆเชียงใหม่ไปดูให้หน่อยนะว่าตอนเนี้ยมีมาใหม่หรือยัง
ฝากดูที
ถ้ามีอันนี้ร้องไห้แล้วนะ
เออ
เออ
เอาตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน
เฮ้ยเลือกเลยเหรอเลือกกล่องเลยเหรอ
เลือกกล่องเลือกกล่องขอเลือกกล่องนิดนึงขอเลือกกล่องนิดนึง
เออ
ไม่เราหยิบแล้วเราต้องแบบจะเอา
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะอ่ะแต่ไม่หยิบ
อ่ะ
อ่า
ไม่หยิบ
อ่านี่ขอขอขอนำเสนอเซตนี้ค่ะ
อ่าอ่าช่วยถือช่วย
อ่า
มาเป็น
ถือ
ต้องมันมีประวัติเปล่าต้องเล่าประวัติก่อน
เซต
เออ ต้องเล่าประวัติก่อนคือ มันคือการ์ตูนเรื่อง My Hero เราแกะก่อนปะให้ทุกคนเห็นกล่องก่อนปะ
เออ ใช
อ่า
่
โอเคอ่ามา
อ่ะช่วยกันแกะหน่อยช่วยแกะก่อนช่วยแกะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
insert เชอรี่
อุ้ยอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
insert
คนนี้เรารู้จัก
อืม
เรียกเรียกว่าช่วยกันแกะเลย
ทำอะไรหน้าที่กันวะ
เขาคือใครเขาคือใคร
เขาก็ชื่อ
ตากล้อง ตากล้องมา ตากล้องของช่องเคดี
อะไรนะโชโตะเหรอ ชื่ออะไรนะ
โชโตโทโดโรกิโชโต
รู้จักเพราะว่าตอนนั้นพี่เมย์จะซื้ออีกอันหนึ่ง
มันดราก้อนบอลเลยอะเหมือนนินจาเต่าเหมือนนิ่นจาเต่าวะ
ไม่ใช
เออที่มัน
ใช่เนี่ยมีผ้าสีดำตรงเนี้ยนินจาเต่า
อืม
ทุกคนทำไม
อ่ะทุกคนนินจาเต่า
ทำไมทุกคนแกะกันไวจังเลย
นินจาเต่าค่ะ เวอร์ชันมนุษย์
ใช่
อ่ะเก็บอ่ะแกะ
อ่ะเอา
นินจาเต่าเวอร์ชันมนุษย์
แกะไม่ออก
คุณชอบเต่าเวอร์ชันมนุษย์
กลัวกลัวกล่อง
อุ้ยแต่ว่าร้านแพ็คมาดี
ฉันมาทำอะไรตรงนี้
อ๋อ insert อยู่
อุ้ยร้านแพ็คมาดีมาก เพราะว่าแบบกล่องไม่เป็นรอยเลย
อ่า ว้าว
อืมเนี่ยจะเป็นรอยตอนเราแกะนั่นแหละตอนเนี้ย
กล่องแบบว่า คือมุมกล่องอะมุมกล่องร้านเขาเขาแพ็คมาดีจริงไม่บุบ
ไม่บุก
อื
ไม่บุบ
ม
อ่ะ
อ่า
ต้องต้องเล่าประวัติของของน้องทั้งสามตัวนี้ก่อน คือจริงๆแล้วอะมันมาจากเรื่อง My Hero Academy
อืม
แล้วจริงๆ เราชอบแค่ตัวนี้ตัวเดียว พี่ชอบแค่ตัวนี้ตัวเดียวโทโดโรกิโชโต
อ่า
แล้วคราวนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะจะไปหาซื้อ แล้วไม่ว่าจะพีตอนแรกราคาก็ยังไม่แดง พอพอเริ่มเข้าไปดูในเว็บต่างๆทำไมราคาขึ้นไปสามพันห้าสี่พันสี่พันห้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปญี่ปุ่นเราค่อยไปซื้อละกัน
อืม อืม
แล้วก็ดันไปเจอที่ร้านนี้เป็นภาค
อืม
Stealth แต่เขาบอกว่าขายทีทั้งแพ็คสามชุดสามตัว
อ่า
อ่า
นะ แล้วรู้ไหมให้เดาให้เดาให้เดาตัวเท่าไหร่
สามตัวสุดท้ายค่ะ คุณลูกค้า
อีกแล้วเหรอ
ตัวสุดท้าย
สามตัวสุดท้ายอีก
อ่ะ
เอาตัวสุดท้าย
แล้วเหรอ
มาเดาไหม
แล้วเหรอ
เดาก่อนตัวละเท่าไหร่เดาก่อนตัวละเท่าไหร่
คือคือถ้ามันเป็นสายแบบเหมือนเวลาเราดูเรื่องอื่นอย่างของเราเราตามเอ่อที่เป็นดาบพิฆาตอสูรใช่ปะมันก็น่าจะอยู่หลักแบบ
อืม
พันห้ากล่องละพันห้า
เราว่าไม่นี่
อืม
เพราะอันนี้พัน
ว่าไม่ถึง
อันนี้พันเท่าไหร่นะ
อันนี้พันหก
อันนี้พันหก
พันหกอันนี้ก็ต้องพันห้าเพราะว่ากล่องเล็กกว่า
นี่
มันไม่ใช่ดอยใช่ปะ
อ่ะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นภาค Stealth ซึ่งมันเป็นอยู่ใน movie ซึ่งหมดหมดเซต
เอ่อ
เนี่ย
นี้เขาก็ไม่ทำแล้ว เพราะ movie คือ
อ่า
อ่ะสอง
งั้นเอาสัก
movie
พัน
สองพัน
เอาสักพันห้าแล้วกัน
กล่องกล่องละสองพัน
ตัวละตัวละกล่องละสองพัน
สามกล่องสองพัน
อ่า
ฮะ
สามกล่องสองพัน
ครึ่งหมื่น
โอ้โห
อ่า
คือ
เลยเหรอ
อ่ะเดาเดากันไปนะคะอ่ะเฉลยยังเฉลยยัง
เออ
อ่าเฉลยเลย
เฉลย
พี่ได้มาตัวละเก้าร้อย
ฮะ
ฮะจริงปะเนี่ย
เออ ใช่
แล้วคือ
ใช่
ไม่คือ
ปูปูอย่างดี
ปูใหญ่มาก
ประวัติใหญ่
ไม่ก็คือบอกว่าเพราะราคาตัวละเก้าร้อยมันหาไม่ได้จริงๆ
ตัวละเก้าร้อย
คือเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะหาตัวละเก้าร้อยคือในเว็บ
เออ
งง
มันราคาไปสี่พันแล้วตัวละสี่พันอะทุกคน
โห
เราก็เลยบอกว่าถ้าต้องเหมาสามตัวก็เหมาสามตัวก็เลยเอาสามตัวมาเลย อืม
พี่เมย์จะปล่อยตัวข้างๆให้อ๋อไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
โอเค โอเคโอเค
อุ้ย
เชี่ยถูก
ถูกมา
เออ
ไม่ปล่อย
ก
ถูกถูกถูก
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
แล้วมันเป็นแบบมันก็เหมือน limited แล้วป้าคือเขาก็ไม่ผลิตแล้วป้าเพราะมันเป็นภาคถ้าเกิดมันเป็นแบบเหมือน movie อ่ะ
อืมเห็นว่าในในเมืองไทยน่าจะหามได้เขาบอกว่าที่ร้านบอกว่าคือปล่อยมาสิบนาทีหมด
อ่
โอ
ก็คือลงเว็บปุ๊บสิบนาทีหมด
อ่
า
เลย
าเป็น
้
เออแต่ว่า
แฟน
เป็นแฟน
ตัวเนี้ยจริงๆจะบอกว่าที่ได้มาเหตุผลเพราะว่ามันเป็นตัวโชว์
F เลย
เรายอมซื้อตัวโชว์แต่ว่าเราต้องเหมาทั้ง
อ่
อ๋
สามตัวเพราะว่าไม่งั้นเขาจะ
า
อ
ไม่มีโชว์แล้วเราก็เลยสั่งเอาเลยทั้งสามตัว
อ่า
อ่
เออ
อ่ะฝากกลับไปดูที่ร้านให้หน่อยค่ะ
า ว่ายังมีตัวโชว์อยู่หรือเปล่า
ว่ายังมีอยู่ไหม
เช็คให้ด้วย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
มีอยู่ไหม
ช็อกอ่ะ
เอ อ
เออ
เก้าร้อยเองเหรอ
คิดว่าแบบเป็นพันไง
ใช่ใช่ตัวละเก้าร้อยคือแบบช็อกเหมือนกันตอนที่เราราคาก็แบบ
จริง
สามตัวพ่อแม่ลูก
อ่ะเอาเอาเอา
สามตัว
เออข้างหลังข้างหลังข้างหลังเออ
นี่นี่เอาไปด้านหลังด้านหลัง เอาข้างหลังให้
จริงๆพระเอกอะคือกล่องเขียวนะคะ
โอ้
แต่เราไม่ค่อยสนใจพระเอกเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ไม่มี Demon Slayer หรอ
Demon Slayer ไม่ได้สึกไม่ได้มา
หมดแล้วเหรอ ไม่รู้ไม่เถอะมือ
เขาไม่ได้ดู
อ่ะอ่ะจริงๆอันนี้เหมือนกันเดี๋ยวก่อนเอาอันนี้เหมือนกัน
ประวัติใหญ่ประวัติ
เออประวัติใหญ่ไหมประวัติปูใหญ่ป่ะนั่นอันเนี้ย
ให้ปูใหญ่แค่ไหนอะ
อุ้ยบอกนะซื้อมาเหมือนกันสองคนอ่ะ
ใช่ เพราะว่า
อ่า
เออ
เอาแล้วต้องบอกว่าในกล่องเนี้ย คือมีเจ้าของร่วมอีกหนึ่งคนก็คือเป็นคนตัดต่อคลิปนี้
เออ
ใช
ถูกต้
่
อง
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง
อาจจะได้เห็นเขาในคลิปเชียงใหม่ที่เป็นคนถือระฆังอ่า
ใช่ ซึ่งทั้งสองกล่องเนี้ยเหมือนกัน เรื่องของเรื่องคือมันเหลือสองตัวสุดท้ายในร้าน
อืม อ่า
อ่า ชื่อปกคลิปว่า
อ่ะเดี๋ยว
ตัวสุดท้าย
เดี๋ยว เดี๋ยวลองเก็บลองแกะกันแล้วมาทายราคาอีกรอบหนึงกันดีกว่า
วลีเด็ดร้าน
เออ
เออเกอร์
ตัวสุดท้าย
ใช่
คาดการตลาดสูงอืม
อ่ะเราแกะแค่กล่องเดียวเนาะ
เอาแกะกล่องเดียวแกะกล่องเดียว
แค่กล่องเดียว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 
เออหัวหัวหัวเก็บค่าการตลาด
เอาไหม ไม่เอาไม่เอา
เออ research เก่งมาก
อืม
พี่ทัดใช่ไหมเนี่ย
เออ
ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้
เออ ไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้อ่ะ
ใช้
ใช้เพราะว่ามันต้อง
ตอนนี้
insert อยู่แล้วนี่สวยง
อ่า
อ่
สวยงาม
าม
า
คือตัวนี้เป็นตัวพ่อของตัวนี้
อ่า
คือซื้อมาเหตุผลว่าเป็นพ่อเขาแค่นั้นเลย
อ๋อคือเรื่องเดียวกันเหรอ
เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันถามว่าเราเราเราชอบเขาไหม
อ่า เก้าร้อย
ไม่ใช่แพงกว่าเหมือนจะแพงกว่า
อ๋อยังไม่ได้ให้ทายนะโอเคโอเค
เพราะว่าอะไรมีแค่เพราะตัวเดียว
มีตัวเดียวสองตัว
สองตัว
สองตัวไง
เฮ้ย
สุดท้าย
สุดท้าย
แต่ว่าอันนี้ดูสวยนะหมายถึงว่าถ้าออกเป็นเหมือนข้างๆแบบเนี้ย
ใช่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 เขาเป็นเป็นเป็นผู้ใช้ไฟ
เนี่ยเนี่ย
ลูกเขาใช้ครึ่งหนึ่งไงครึ่งหนึ่งน้ำ
อ๋อ อ๋อ
อืม
แข็งครึ่งหนึ่งไฟแต่
อ๋อ
อ๋อก็เลยมีผมครึ่งเดียวเหรอ
พ่อเขาเป็นใช้ไฟใช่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 
อ๋อ
อุ้ยแต่นี้มันขวัญฟ้าหน้าดำอยู่นะทำอะไรดีแล้วอะ
ใช่
โอ้
แรง
แรงมาก
ไม่แต่ว่าการ์ตูนเนี่ย
เก้าร้อยหายไปแล้วอ่ะ
การ์ตูนนะผู้ใช้ไฟบอกว่าเทียบกับอีกเรื่องที่เราดูอะพระเอกก็มีรอยแผลแบบที่เป็นบาดเหมือนกันเออไม่พูดเราคิดว่าคนดูรู้อยู่แล้วเรื่อง
อ่าอะไรแบบ ดาบพิฆาตอสูรแหละ พูดถึงอ่ะ
เออ อ่ะ มาทายราคา
แฮร์รี่
มาทายราคาอ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เอ้ยแต่ว่าตัวตัวนี้
มาทายราคากัน
พันราคาเหรอ
ตัวนี้จำราคาไม่ได้
อ้
อ้
อ่ะ
าว
าว
อ๋อไม่ไม่ราคาไปอยู่ใต้ถุงเห็นแล้วเห็น
อ่
อ๋
แล้วเห็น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 แล้ว
า
อ
อ่ะถ่ายรา คาทายราคาเป็นพ่อพ่อตัวนี้พ่อตัวนี้
อ่ะแล้วบอกว่าสองตัวสุดท้ายเป็นรุ่นพ่อปกติหายากไหม
เป็นเป็นพ่อเป็นพ่อเป็นพ่อ
พันสองหายากไหม
อ๋อขอโทษ คำคำถามคือแบบว่าคำตอบคือแบบไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะเราไม่เคยสะสมรุ่นพ่อ
อ๋
อ๋อ
เออว่าอะไรก็เลยไม่รู้
อ
อืม
อ่ะเราไปที่พันห้าเหมือนเดิมแล้ว
พัน
พัน
พันแปด
กัน
สอง
พันแปดพันแปด
ถูกแน่เลย
เดี๋ยวได้อะไรอ่ะประเด็นคือใครเราได้อะไรหรือ
ไม่รู้
ถูกแน่
เปล่า
เท่าไหร่
แปดร้อยหนังกล้องบอกแปดร้อยใช่แปด
แล้วเมื่อกี้ไทยเก้าร้อยบอกว่าแพงถูกไปอะไรวะงง
แปดร้อยแปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยหรอ
เดี๋ยวนะ
ซึ่งก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วว่าที่หาหาจริง ๆ มันหายากมากเอาเป็นแค่ตัวในห้างปกติเลยนะ ตัวขนาดเท่านี้ราคามันแรงมากเลยนะ
อืม
เออ
เออแต่ตัวแบบแปดร้อยเก้าร้อยก็เลยแบบเจอตัวราคาที่แบบค่อนข้างถูกมากๆ
งงเลย
เออ
แล้วก็แบบร้านเขาราคาแบบกันเองอ่ะ อันนี้ไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ได้ข้อโฆษณาไม่ได้เลยนะคะ แค่รีวิวร้านให้เฉยเลย
อืม
แต่ครั้งหน้า
จริงๆ
เออ
ให้ได้นะคะโฆษณาขึ้นเลย
อืม
ตาย
ตัวนี้แปดร้อยแล้ว
ตอน
แปดร้อย
ตัวต่อไปเหลือห้าร้อยเชื่อดิ
ร้อย แปดร้อย
อ่ะสามร้อยอ่ะขับทัวร์
สามร้อยเลย
ไม่คือสมมติถ้าสมมติเราพูดอย่างนี้เว้ย ถ้าเป็นของแบรนด์เนมอะถ้าบอกว่าของหายากหรือของสุดท้ายราคามันจะ
อืม มันจะแพง
มันจะ
สูง
เด้งขึ้นมา
สูงแต่จู่ๆก็
มาก
อ่ะ
เก้าร้อยเอ๊ะ
เนี่ยสองตัวสุดท้ายแปดร้อย
อันนี้แปดร้อย
เราบอกสะพานเหล็กมีไหม
สะพานเหล็กมีไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้ไป
เมกะ
ไม่ได้ไป
ดู
พลาซ่าใช่ไหมเออ
เดินใช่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 แต่ว่าเซตเนี้ยน่าจะหาไม่ได้แล้ว เซตหลังเนี่ยอืม
ความไหมความหรือเปล่า
คือคืออันเนี้ยไม่ใช่ของเราแล้ว
อ่า
อ่า
ต้องต้องให้คุณแก่เปล่าต้องให้คุณคอชอแก่เปล่า
ฮะ เออเออมาเดี๋ยวแกะให้ไม่ไม่แกะไปเลยพี่ไม่แกะเลยเพราะว่าเรามาแบบโล่ง
คือประเด็นคืออันเนี้ยมันไม่ใช่ของเรา เราก็ต้องใช้แบบคัตเตอร์นิดนึงเรากลัว เรากลัวกล่องพัง
กลัวไปโดนของ
เรากลัวกล่องพังนิดนึงนิดนึงนิดนึง คือตัวละครตัวนี้มัน
ไหนอะ
เออ
เมดเหรอ
ใช่คือจริง ๆ แล้วมันเป็นแบบว่าเลขาคู่ใจเป็น
ไปไปไป
อืม
เป็นยักษ์เป็นยักษ์เป็นยักษ์
ไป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 
อุ๊ยอย่าอย่าแกะอย่าแกะเร็ว
แค่ละแค่ละ
อะไรนะเป็นเลขาคู่ใจเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องเกิดใหม่ชาตินี้เป็นสลามอ่ะเออแต่ว่าตัวละครตัวเนี้ยจริง
อ๋อ
ๆ แล้ว
เออ
ค่อนข้างมีความโหดเหี้ยมอำมหิตอ่ะอ่ะน้องน้องคือ
ไม่รู้
อ่าอ่า
ตัวนี้น้องน้องคือตัวนี้
อืม
เป็นตัวแบบว่า ค่อนข้างจะเป็นสาวเก่งสาวเท่แต่ว่าเขาเอามาทำในชุด maid แล้วอันเนี้ยเอ่อเจ้าของ
อืมอืม
เดี๋ยวแมว
กล่องเขาก็แบบอยากได้ที่องค์ในชุด
อ๋อ
ชุด maid อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาตัวนี้ม
อ่า
เคย
เจ้าของ
า
เรื่อง
เจ้าของเป็นตุ๊ด
อืม
อุ้ย
เคยเรื่อง
บูบี้
บูลลี่เหรอ
บูบี้
บูบี้จริง
เคยเรื่องเกิดใหม่เกิดใหม่แล้วเป็นสลามอ่ะคือเหมือนกับตัวพระเอกอ่ะจู่ๆมันก็คือตายใช่ไหมแล้วมันก็ไปเกิดใหม่เป็นอีตัวแบบฟ้าฟ้า
บูบี้เหรอบูบี้ ใช่ใช่เป็นสลามดึงดึงเป็นสลามดึงดึง
เหมือน เหมือนเยลลี่ตัวแบบ
สลามที่เขาเล่นกันอะนะ
ใช่ใช่ไปเกิดเป็นตรงนั้นแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบเริ่มกินพลังจากคนอื่นใดๆแล้วก็เป็นราชาขึ้นมา
อืม
เกิดเป็นสลามมันยังมีพลังอีกเนาะ
อื
ไปดูได้หลายๆแอปเลย
ม
เอาเป็นว่าแต่ราคาเท่าไหร่เนี่ยไปคุยกับเจ้าของเจ้าของกล่อง
อ่
เอ
เองอ่
า มีเนี่ยเนี่ย
อ
า
มีพระเอกในนี้ไหมอ่ะ
พระเอกนี่
มีรูปไหม
หุย
ไงมี
หรอ
ทาย
เอาล่ะ
อ่าทายก่อน
เว้ย
อ้าวรู้ราคาแล้วเหรอ
ทายก่อน
อ่ะก็ทายไงให้ทายอ่ะทุกคนทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ
เห็นรอ
เมื่อกี้นี้นี่
แปดร้อยเก้าร้อย
อ่า ราคาแปดร้อยเก้าร้อย
อุ้ยแล้วหลังสุดอะตัวแรกที่เปิดมาเท่าไหร่อะ
พันหก
พันหก
พัน
เอาเออ
แพง
หก
เดี๋ยวตัวนี้เก็บก่อนอ่ะ
สุด
เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เท่าไหร่เฉลยเลยก็ได้ไม่ต้องทาย
พันสาม
แปดร้อยเหมือนกัน
แปดร้อย
เอ้า
แต่ว่าเหมือนกัน
ถูกอ่ะ
แต่ว่าเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกันราคาไม่แรงราคาไม่แรงราคากำลังน่ารัก
นี่เอาเดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมติสมมติเราจะไปซื้ออีกอ่ะ เราต้องบินไปเชียงใหม่ไหม
ใช่
ใช่
เพราะว่าถ้า
สามารถสั่งผ่านเพจเขาได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องแบบไม่ต้องโง่เหมือนพวกเราที่เราไปถึงนู่น
เออ จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเพจเขาลงรูปตลอด
คือที่เราไปที่นู่นอ่ะเพราะว่าเราไปเชียงใหม่อยู่แล้ว
เอ
อ่าใช
แล้วพลา
อ
่
ดเราก็เลยไปแวะ
ใช
ใช
ซื้อ
่
่ ใช
ส่วนอันเนี้ยก็เป็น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 คนตัดคลิปเหมือนกันค่ะ
่
ของคนตัดคลิปเหมือนกัน
เจ้าของเขาเหมือนกันค่ะ
อืม
คือคือเป็นมาจากเรื่อง My Hero Academy เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นใช่ใช่มันเป็นเซตนั่ง
คือเรื่องเดียวกับข้างหลังอืม
ซึ่งจริงๆ พี่อยากได้โชโตะ พี่ก็ยังอยากได้โชโตะแต่เขาบอกโชโตะยังไม่เข้าไทย
เพราะฉะนั้นใครมีโชโตะนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามขอให้
ติดต่อพี่เมย์ค่ะติดต่อพี่เมย์
ค่ะ
ที่ทวิตเตอร์
ได้ ทวิตเตอร์ก็ได้ IG ก็ได
ทวิตเต้อร์อะไร
เออเมเมเม่หนึ่งสองเก้าสามแปดค่ะ
สะกดยังไง
M M E หนึ่งสองเก้าสามแปดเข้ามาได้เลยนะคะสามารถทักทายได้
ปรากฏก็คืออะไรรู้ปะ
เออ
เลย
สมบัติเยอะมาก
ประมาณเยอะมาก
เออ
คือพี่เมย์ชอบโชโตะมากๆค่ะ แล้วก็ใครมีอาจารย์โกโจก็สามารถติดต่อมาได้
เอ
เออ
เออ
อ
อ่ะ อันนี้คือใครนะพี่เมย์อีกทีนึง
บาคุโกเป็นตัวละครตัวเดียวกับตัวละคร
อ๋ออันนั้นอันนั้น
อ๋อ
นี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเซตนั่งซึ่งเขา
ฟอนฟาหน้าดำ
เออ
ไม่ทำไมล่ะทำไมแล้วทำไมนะถึงไม่มี
อ๋อ แล้วทำไมนางไม่มีสี
ไม่ใช่
ที่มีดำอ่ะ
ดำอ่ะ
อ๋ออันนั้นที่คาดผมมันที่คาด
มันเป็นชุด มันเป็นชุดมันเป็นชุดของนาง
อ๋
ผมมันคือหน้ากาก
มัน มันเป็นชุดฮีโร่ของนาง
อ
ชุดฮีโร่ของนางจะมีแบบตัวคาดติดสีดำ
อ๋ออันนี้คือชุดลำลอง อันนี้คือชุดออกออกรบ
ชุด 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 ชุดฮีโร่นางจะมีหลายชุด จะมีหลายเวอร์ เวอร์ร้อนเวอร์หนาวอะไรอย่าง
เออ
อ๋อ
งี้ อ่า ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ออกมาแค่ของนาง แล้วก็เดกุที่เป็นตัวนี้ แต่ว่าโชโตะยังไม่ออก
อืม
เขาบอกโชโตะจะ
แล้วคนนี้เขาเป็นใครในเรื่องอ่ะ
อ๋อไปดูกันนะคะ My Hero Academia ตอนนี้ห้าซีซั่นห้าป่ะวะเออใช่แหละ
ดูได้ที่ไหนอ่ะ ดูได้ที่ไหน
อยากรู้ตอนนี้อยากรู้ก่อน
ดูได้ที่ไหน
Netflix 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 ดู Netflix Netflix อ่า
Netflix
Netflix ดู Netflix ได้อืม
ทำผมสีนี้เลิศสุด
Netflix
อ่ะ
อันเนี้ยเริ่มเครียดแล้วนะ
อ่ะ แล้วอันนี้ตัวสุดท้ายอ่ะ
อันไหนจ๊ะ
ตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวสุดท้ายของเรา
อันนี้จ้ะทำมันซ้ำจ้ะ
อุ้ยชะนี
ซึ่ง
อุ้ยอุ้ย
ซึ่ง
อุ้ย
อุ้ย
ซึ่ง
ไม่รู้จัก
อุ้ย
ซึ่งตัวเนี้ยเจ้าของ
ไม่รู้เป็นงั้นแหละไม่รู้เหมือนกัน
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เจ้าของคน เจ้าของเขาอะคนตัดคลิปก็คือ
อันจะ
รักมากชอบ
เอ
อันนี้คือวัน
ชอบ
จะเป็น
อ
พีชเหรอ
ราชาโจรสลัดให้ได้เลย
วันพีซ
คือตอนแรกอะมันมีมันมีนามิกับ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อนดีกว่า
นามิก็คือเป็นชื่อเกาะในประเทศ
อ๋อ
ญี่ปุ่น
ถึงว่าคุณคุณอยู่เคยเหมือนเคยเห็น
เกาหลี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  อ่า อ่า
ไม่จริงใจอ่ะทุกคน
นี่นะคะ
โอ
นี่
้
ว้าว
งดงามมาจากวันพีชค่ะ
สวยมาก
คือตอนแรกเขาลังเลมากว่าจะเอานามิหรือเอาคนนี้ดี สุดท้ายแล้วคนนี้เซ็กซี่กว่า
แล้วมันไม่เอาทั้งสองอ่ะ
เออ
ไม่คนคอนเซปต์เลยอะ
จริงๆแล้วมันมีสองสีอ่ะดูก่อน
จริง
เจ็ดร้อยห้าสิบอ๋อยังเหรอ ถึงแล้วเริ่มราคายัง
มันมีสีม่วง
อ๋อเรดโบ
อ๋
มันมีสีสีสี
ว์
อ
ม่วงกับสีแดงถูกต้องไหมแต่ทุกคนวิธีการซื้อ
อ๋อ
figure ของนางคือว่าตัวไหนเหลือน้อยกว่าแปลว่าตัวนั้นคนอยากได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือน้อยกว่า นางก็เอาสีม่วงมา
เขาไม่คิดว่าเอา
ฮะ
โอเค
มาน้อย
โอเค จบ
เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
เทคนิค
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
แปดร้อยอะ
เหมือนกันแปด
พัน
แปดร้อย
แปด
ร้อยแปด
อู้
ร้อย
ร้อยแปด
ราคาน่ารักนะ
ราคา
ร้อย
เนี่ยเอาจริง
น่ารักมากเลย
ใช่ใช่
หมดแล้ว
อันนี้เป็นโพอาแฮนคอกตูดเป็นตูดอะสวย
เกลี้ยง
ๆอืม
มากอะคือแบบสวยมาก น้องงานดีมากค่ะ บอกเลยของนามิก็เซ็กซี่มากอืม
อืม
เรามารีวิว
แล้วเรา insert เสร็จแล้วเหรอเอามาถือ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 
เสร็จแล้ว
อ่ะถือถือถืออินก็อินแบบเมื่อกี้ไปแล้ว
อุ้ยหนักเหมือนกันนะ
น่าทำไมมันถูกจังเลยอ่ะ
หมายถึงแบบบางตัวหนักนะเอา
ถูกจนงงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คือดีใจมากที่ไปเชียงใหม่ คือเรียกว่า เอ่อภารกิจลับของเราลุล่วงแล้ว
ดีแต่
อ่า ก็ถือว่าเป็นการ unbox ครั้งแรก
อืม
ส่วนข้างในจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวรอให้เจ้าของเขาแต่ละคนไป
ไปแก่ไปเปิด
ไป เออ ไปแกะแล้วไปติดตามดูแล้วกันเออแล้วถ้า
เออ ก็อาจจะเป็นไอจีส่วนตัวของแต่ละคน
ใช่ แล้วก็ถ้าใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้เรื่องอะไรนะพี่เมย์อีกทีนึง
My Hero Academia
อื
อ่า ไปเปิดดูที่ Netflix
มแล้วอ่าแล้วก็มีเรื่องไหนอีกเกิ่ดใหม่
ใช
เน็ตเออ
ทั้งที
อ่า เป็นสลามนะคะ มีเหมือนกัน
อืม
Netflix เหมือนกัน แล้วก็
แล้วก็วันพีซ
วันพีซค่ะ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าดูที่ทางช่องทางไหน
อ่
อ่า
อื
แล้
า
ม
วก็วันนี้เป็นการเปิดเผยความลับว่าผู้จัดซีรีส์วายเจ้าหนึ่ง ติดการ์ตูนมากติ่งมาก
เออ
เป็นแบบโอตาคุหนักมากค่ะ
เอออย่าส่งอย่าส่งการ์ตูนให้อ่านบ่อยเนาะ
เออ
เดี๋ยวนานไปเลย
นายไม่ทันแล้ว
งี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราเรามาคุยกันดีกว่าว่า เป็นผู้จัดซีรีส์วายมันยากหรือเปล่า
อุ้ย
เราลองมาลึกถึงเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
จุดเริ่มต้นเริ่มต้น
ล้วงลึก
เออ ถึงการทำซีรีส์วายที่แบบเฮ้ยทุกคนเห็นนะมันเหมือนจะง่ายแต่เราลองมาดูว่าคลิปต่อๆไปว่ามันจะเป็นแบบไหน
เออ เออ
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เรา
เออ
กด subscribe
แล้วก็ sub กด sub ด้วยตัวนี้ sub sub เพิ่มขึ้นแล้วทุกคน
เย้
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ไม่ถึง